นับ
นับพูดออก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ดตัวพอนะครับ แล้วก็เอาออก หนึ่ง สอง ห้าชิ้นเอาออกนะครับ
เหนื่อยจะแย่แล้ว เอาหมอนมาให้นอน หมอน หมอน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้นับถือ
อ๋อ
เลยทั้งหมด
ตัวใหญ่ก่อน
ดูแล้ว หน้าแล้งลุงโหนกคงไม่ได้วิ่งรถดูแล้ว
ถาให้ลื่นปิ๊ดดิ